สวัสดีครับ คลิปนี้เราจะมาบุกพิสูจน์พระของโกกิตติโคราช หรือกิตติผู้กิตติคุณ เจ้าของลังพระสมเด็จครึ่งล้าน มีพระสมเด็จประมาณ สี่พัน พิมพ์ เลยเรื่องพิมพ์เราไม่ดูกัน ยังไงครับโกกิติ
พิมพ์พระ
เอา volume หน่อย
มี
volume ดังหน่อยเสียงพระเอกเนี่ย
พิมพ์พระในทุกยุคทุกสมัย
ครับ
ตั้งแต่บล็อกไม้ บล็อกหินทรายบล็อกหินอ่อน บล็อกโลหะ บล็อกเนื้อสมเด็จ บล็อกกระดาษสา
ที่นี่มีบล็อกกระดาษสา
เป็นเป็นเนื้อขาวบางเบามาก
ครับ
แล้วก็บล็อกหนังสัตว์
ครับ
โดยเฉพาะบล็อกหินทรายนี่หลากหลายมาก
ครับ
บล็อกหินแม่น้ำหมายถึงหินมาจากน้ำตก ก็จะเอามาสกัดแล้วก็ทำเป็นพระ บล็อกหินแม่น้ำโขงก็จะมีหมด เมื่อมีบล็อกคนแกะพิมพ์ก็มากมายก่ายกอง ช่างสิบหมู่ ช่างทองวังหลวง ช่างชาวบ้าน ช่างอู่ต่อเรือรอบๆวัดระฆัง ศูนย์บัญชาการใหญ่ที่สุดในการสร้างพระสมเด็จทุกพิมพ์ทรงอยู่ที่วัดระฆัง ผมเสียดาย เราไม่เห็นโบสถ์ไม้สักเก่าของวัดระฆัง เพราะโดนรื้อไปแล้ว ถ้าใครมีภาพเก่าๆ
เอามาโชว์กัน
ผมอยากได้ ผมอยากได้
ครับ
นะครับ ซื้อขายได้ จะแบ่งให้บูชามั่งได้ แล้วเอามาชมกัน ถ้าไม่แบ่งขายไม่แบ่งเช่า ก็มาชมกันได้ เมื่อเรารู้แล้วว่าบล็อกพระมากมายก่ายกอง คนที่ศรัทธาท่าน ชาวจีนย่านเยาวราช ก็แกะพิมพ์พระช่างทองเยาวราช ก็ถวายเศษทองคำให้กับท่าน ได้มากดพระสมเด็จในแต่ละยุคแต่ละสมัย อาเซียร้านทองเยาวราชหลายคน ที่มีพระสมเด็จวัดระฆัง เก็บสะสมตั้งแต่รุ่นปู่ย่าตายาย เกียรติประวัติที่สมเด็จโตสร้างพระสมเด็จที่วัดระฆังนั้นน่ะ บรรจุอยู่ในพระอุโบสถ ที่สมเด็จโตสร้าง ในทุกวัดที่สมเด็จโตได้ไปสร้างไว้บูรณะไว้
ในโคราชนี้แม้สมเด็จโตไม่ได้สร้างวัดในโคราชพระที่ไปจากโคราชก็ขนมาไม่น้อย ยังไงครับโก
พระผู้ใหญ่ที่ไปบวชและเรียนที่วัดระฆัง หลายองค์ไปเป็นเจ้าอาวาสที่วัดระฆัง
ครับ
เมื่อพระสมเด็จมีชื่อเสียงตั้งแต่สมเด็จโตยังมีชีวิตอยู่ สมเด็จพยากรณ์บอกทั้งหมดว่า พระที่ฉันสร้าง ร้อนๆจ้า วันนี้เอาของดีร้อนๆมาแจกจ้าในขณะที่สมเด็จโตพายเรือบิณฑบาต ใครตักบาตรท่านท่านแจกพระหมด ในขณะที่เดินบิณฑบาตไปที่ เยาวราช ก็ ในย่ามก็มีพระสมเด็จแจกหมด ไอเสียเยาวราชเลยมีกันเยอะแยะไปหมด เห็นบอกอาจารย์สุรพล คนที่ผมยาวๆหน่อย หนวดยาวๆหน่อยเป็นคนแก่ที่เท่คนหนึ่ง ไปเก็บจากอาเซียแถวเยาวราชเกือบหมด นั่นได้พระสมเด็จยุคนั้นมาไม่ใช่น้อย ผม ก็โชคดี ศรัทธาท่าน แล้วก็มุ่งมั่น ขอสมเด็จ ไม่มากเลยในการสวดชินบัญชรวันละสามสี่สิบจบ หลวงพ่อองค์หนึ่งมาบอกว่า มีสิบหกชั้นฟ้า สิบห้าชั้นดิน สิบสี่ชั้นบาดาล ผมก็ส่ง ชินบัญชร ไปให้ทุกชั้น ให้กับทุกคน ให้ทุกวัน
ครับ
ให้ทุกคืน ไม่มีวันหยุดเลย พอได้พระสมเด็จมามากมาย ผมไม่มีวันรู้เลยว่าพระสมเด็จแท้ๆอยู่ที่ไหน
ครับ
แต่ด้วยความศรัทธาแท้ๆที่เรามี ศรัทธาอย่างไร ศรัทธาเพราะสมเด็จโต ไปเทศโปรดกษัตริย์รัชกาลที่สี่ในพระราชวัง จบการเทศในพระราชวัง ก็ มีอะไรอีกไหมขัวโต สมเด็จโตก็บอกไปว่ามีนิดหน่อย วันนี้ ใครที่มาช่วยอาตมาสร้างพระน่องนั่งยืนเดินองค์ใหญ่ๆสำเร็จรุ่ร่วงแล้ว เพื่อจรรโลงศาสนา อาตมาภาพ ขอบิณฑบาตชีวิตและความเป็นทาสเขาด้วยนี่จุดสตาร์ทของการเลิกทาส
อ่ะก็
กิตติศรัทธาจนถึงขั้น ชีวิตที่เหลือยกให้สมเด็จ ชีวิตกิตติที่เหลือยกให้สมเด็จ จะทำอีกสองเรื่องให้เสร็จ หนึ่งมิวเซียมพระสมเด็จของสมเด็จโต สวนสมเด็จโต สอง มิวเซียมเล็กๆในตัวจังหวัดนครราชสีมา สองเรื่องที่ตั้งใจจะทำนอกนั้นเลิกหมดแล้ว
ครับผมอ่ะองค์ที่เราขึ้นกล้องให้เห็นนี่ครับโก เขาเรียกว่าเนื้ออะไรพิมพ์อะไร อันนี้นะครับ
นี่เนื้อดำ
ครับผม
ดำมันเงาสว่าง
อ่าที่ดู
นี่คือเนื้อดำแล้วก็มีจุดขาวด้วยปูนเปลือกหอย
เส้นซุ้มมวลแล้ว
ซุ้มครอบแก้วม้วนเข้าหาองค์พระ
ครับ นี่นี่นี่
ซุ้มครอบแก้วม้วนเข้าหาองค์พระ
พี่พี่พี่ทองชี้หน่อยซุ้มครอบแก้วนี่ นี่นี่บริเวณนี้นะครับ นี่ชี้ด้วยมือเลยนะครับให้ให้เข้าใจกันได้ง่าย โกครับเวลาซื้อดูพระดูซุ้มครอบแก้วด้วยกล้อง สิบ เอ็กซ์ ง่าย
เอ่อหวานเจี๊ยบเลย
ไม่ได้ง่ายแล้ว
เป็นการส่องที่มีความสุขที่สุด
ครับ
อร่อยที่สุด หยิบพระ ไม่กล้าหยิบกล้องเลย ดูแต่ตาเปล่าๆ ก็รีบบอกเฮ้ยหมดนี้เท่าไหร่ อ่ะคุยดีกันอย่างนั้น
อ๋อถ้าเราดูซุ้มครอบแก้ว
ถ้า ถ้าหยิบมาสี่มุมห้ามุมทั้งห้อง
ครับ
ถูกตาถูกใจ เท่าไหร่
นี่นะครับ
เอาทีนึงเอาหมด
อ่าเลื่อนเลื่อนเลื่อนดูองค์พระให้เต็มเลย
เอาหมดห้อง เกศพระก็จะมีการ สร้างพิมพ์ให้แปลกใจบ้าง เป็นบุคลิกลักษณะของคนแกะแต่ละคน ที่แกะพิมพ์บล็อก องค์นี้ พระทิพย์สองเส้นเบาๆหนึ่งเส้น สองเส้น มวลสาร ในการที่จะมี ผงใบลานเผา หยุด ก็จะมีเทาอ่อนๆให้เราเห็นบ้าง จะไม่ดำจนเป็นฝุ่นดำ หรือเนื้อสีดำทั่วๆไป นี่คือ ใบลานเผา
ครับ
ใบลานคือคัมภีร์ที่จารึกบาลีสันสกฤต
ครับ
ยุคสังคายนาศาสนารอสามรอสี่
ครับ
ใบลานเนี่ยอาจจะใหญ่กว่าบ้านหลังนี้สองชั้น ไม่รู้จะเก็บไว้ทำไม แต่เป็นภาษาที่ จารึกเรื่องศาสนาพุทธ ก็มาทำมวลสาร ดีกว่าไปทิ้งให้เปล่าประโยชน์ เก็บไว้ก็ปวกกินเปล่าๆ สมเด็จก็เอามาเผาไฟ เผาไฟเสร็จก็ทำเป็นมวลสาร นี่คือมวลสารผงใบลานเผา
ครับ
ที่ชัดเจนมาก เพราะจะไม่ดำสนิท ดำเทาๆ มนมน มวลสารเยอะแยะไปหมด องค์นี้เก่า เก่ามาก ดูด้านหลัง นี่คือพิมพ์ใหญ่พระประธาน การยุบย่นหลังพระ ต้องบอกว่านี่คือหินภูเขาไฟ เราเห็นหินภูเขาไฟจะมีรูพุนมียุบมีแยกมีอะไร หลังพระสมเด็จองค์นี้ มีดินหินภูเขาไฟ คล้ายๆหินภูเขาไฟนั้น นี่คือมวลสารที่สมเด็จโตสร้าง หนอนด้นปูไตเหล็กไหลไฟดำครบเครื่อง สวยงามมากครับ ปูนเปลือกหอย มวลสารในการตัดขอบพระข้างล่าง จะนับเม็ดสีแทบไม่ถ้วน เยอะแยะไปหมด ขอดูมุมชัดๆสักมุมหนึ่ง การที่จะพิสูจน์พระสมเด็จ ให้ดูมุมพระนับเม็ดสี เอาสักสิบเม็ดสีแล้วกัน นี่ง่ายๆชัดๆ อีกวิธีหนึ่ง องค์ที่สองนี่คือพิมพ์ใหญ่เส้นด้าย
นี่นะครับ
พิมพ์เส้นด้ายองค์นี้ นี่พระไม่ผ่านการใช้ หมายถึงไม่ได้คล้องคอ คาบกรุ คาบใครแคนไซยังอยู่ครบเครื่อง ล้าวราน เส้นด้ายอาจจะดูม้วนเล็กๆ หรือไม่ม้วนเลยก็ได้ เพราะซุ้มข้อแก้วจะบางเบา พิมพ์นี้ทำเพื่อสำเร็จอะไรง่ายๆ ไปไหนสะดวกสบาย เบิร์ดเบิร์ด นี่คือพิมพ์เส้นด้าย ทำเพื่อให้เบาสบาย บางเบา ให้คนที่บูชามีความสุข เส้นฐานแต่ละชั้นก็บางเบา ยุบย่นถึงจะบางเบาเล็กบางแค่ไหนก็ตาม ก็ต้องมีการยุบการย่นให้เราเห็นได้ถึงความเก่า ข้างหลัง องค์นี้มีแคนไซต์ให้เราเห็น มีเนื้อผงพระพิมพ์ต่างๆให้เราเห็น อาจจะเป็นรัตนชาติให้เราเห็นได้ โอ้ใช่จริงๆ นี่คือหินมีสี นี่คือแก้วเก้าประการ องค์นี้น่าจะฝังอยู่ในหัวใจ อาจจะเป็นยันเลขยันตัวหนึ่ง หรือเป็นหัวใจ คนที่ตั้งใจฝังในองค์พระ ต้องการฝังรัตนชาติสามเม็ด ให้อยู่ในรูปหัวใจหลังพระ เจตนาสร้าง ก็เป็นความสวย เป็นศิลปะอย่างหนึ่ง ผมต้องเรียนว่า พระสมเด็จ นี่คือพุทธศิลป์ นี่คืออาร์ตที่ล้ำลึก มีเวทมนต์คาถาในองค์พระ ภาพวาด ที่เราขายกันเป็นล้านล้านขายกันเป็นมากมายก่ายกอง พุทธคุณในพระสมเด็จในทุกพิมพ์ทรง ที่เป็นสร้างที่วัดระฆัง มูลค่าน่าจะมากมายกว่านั้น
ครับหลังจากพิมพ์เส้นด้ายแล้วมีพิมพ์ทรงเจดีย์
เจดีย์
ครับ
เจดีย์องค์นี้สวยเหลือเกิน เกต ผมเรียกว่าเกตผิวดีไหม
ครับ
แทบแทบจะเป็นกริดเลย เกตที่แหลม แล้วก็สวยสดงดงามเนี่ย บ่งบอกถึงสติปัญญาเป็นเลิศ การยุบการย่นซุ้มครอบแก้วของ ของเจดีย์องค์นี้ หนาอวบใหญ่นูนโดดเด่น อกพระหน้าพระ ยุบย่นได้ เนื้อถึงจะเป็นผงใบลานก็ตาม ก็ต้องมีการยุบย่นจะร่อนเนื้อมวลสารอย่างละเอียดอย่างไรก็ตามก็ต้องมีการยุบย่น นี่คือการยุบย่นการขัดตมาดเพชร ก็สวยงาม ช่างแกะพิมพ์พระบล็อกพระทุกคนตั้งใจสร้าง เพื่อจรรโลงศาสนา ทุกคนได้บุญทุกคนได้ส่วนในการสร้างพระสมเด็จ ยุบแยกย่น ก็อยู่ในเนื้อพระสมเด็จได้ตลอดเวลา พระทิพย์ก็เห็นได้การล้าวการลาน การสึกอย่างไรเงาสว่างแคลเซียมแคลไซต์ขึ้นมาที่ผิวพระอย่างชัดเจนมากด้านหลัง หลังองค์พระผมพูดไปแล้วว่า เหมือนหินภูเขาไฟ การที่จะทำให้ยุบ แยกย่น ต้องใช้เวลา อย่างน้อยๆหนึ่งร้อยห้าสิบปี อย่างน้อย วันนี้เราเห็นพระสมเด็จกันถึงสองร้อยสิบปี
ครับ
พระสมเด็จสร้างเพื่อจะลงศาสนาให้ครบ ห้าพัน ปี นั่นเป็นบุญของคนไทยทุกคนในปีนี้ มีสิทธิ์ มีโชค จะมีพระสมเด็จกันทั่วหน้า ผมต้องบอกว่า เกิดอหิวาตกโรคเอาพระสมเด็จแช่ในอ่างน้ำมนต์ที่วัดบางขุนพรหมวัดระฆัง
ในอดีตในอดีตนะครับ
ในอดีต สองสี่ หนึ่งหก คนเป็นโรคอหิวาหายจากโรคได้เป็นปิดทิ้ง ในพระสมเด็จมีว่านร้อยแปด มีตัวยา ที่ไว้รักษามนุษย์ ฆ่าเชื้อโรคอหิวาเป็นเลิศ โควิดผมว่าลองลองดู
ลองดูนะครับอย่าไปเชื่อ
ลองลองดูไม่ต้องเชื่อหรอก
ครับ
แต่ถ้า หายได้ ไม่ต้องฉีดวัคซีนได้ ก็เป็นบุญกับคนไทยไม่ต้องเสียเงินไปซื้อวัคซีนมามากมาย นี่อีกเป็นพิมพ์หนึ่ง เรากำลังพูดกันว่าใหญ่ได้ดี เป็นสามพิมพ์ที่ คนไทยทุกคน น่าจะมี ทำไมผมพูดคำนี้ เพราะพิมพ์ใหญ่ ก็ไปไหนก็ใหญ่ไปไหนก็เบิร์ดเบิร์ดสบายสบายเส้นด้าย ไปไหนก็บางเบา เจดีย์ไปไหนก็ดีไปหมด มีคำกลอนของหลายคนแต่งไว้ใหญ่ได้ดี สุดยอดพระ ในผงพระสมเด็จผสมด้วย เยื่อกระดาษสา เอาเยื่อกระดาษสาร่อนแล้วผสมไปในเนื้อสมเด็จเพื่อให้สมเด็จ
มี เฮ้ย
แน่นเหนียวแข็งแรงขึ้น
วันนี้วันนี้เราจะได้ดูนะครับ
เรามีเนื้อกระดาษ
กระดาษสา
แล้วจะได้เห็นพิมพ์กระดาษสาบางเบาสวยเหลือเกิน นี่เป็นเนื้อพิมพ์ใหญ่พระประธานอีกพิมพ์หนึ่ง
ครับ
เราดูความเก่า
เดี๋ยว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 เนื้อนี้เราจะดูทั้งเนื้อเลย
อะดูทั้งเนื้ออีกชุดหนึ่ง
ทั้งทั้งทั้งนั้นอีกชุดหนึ่งนะครับเพื่อความเพื่อความเข้าใจนะครับทางช่องเนี่ยต้อง
อ้าว ธันวา
ให้เขาเข้าใจเป็นชุดๆไป
เอาสีดำก่อน
อ่าสีดำก่อนนะครับสำหรับใครจะมาดูพระโกกิติ อยู่ที่ไหนของประเทศไทยโกลังที่ใหญ่ที่สุดของภาคอีสาน
รังที่ใหญ่ที่สุดในภาคอีสานมีพระสมเด็จวัดระฆัง
ครึ่งล้าน
มากที่สุดในภาคอีสาน
ครึ่งล้านปะ
มีพระสมเด็จที่สวยที่สุดในประเทศ ต้องพูดคำนี้ เพราะไม่นานสวดชินบัญชรวันละสามสี่สิบจบ
<laughs>
สมเด็จให้มาสวยจริง วันนี้คุณใจเทพ เฉพาะหูหายพิมพ์เดียว ยังส่องตั้งนาน อยากได้มาก
เฮ้ยโกโกโกสรุป
ก็ดีใจ
สรุปโกอยู่ไหนก่อน
ตอนนี้ ตรงข้ามมหาลัยวงศ์ชวลิตกุล
ตั้ง จะมีร้านตอไม้อยู่เก่าๆก็
มีไม้ซุงเก่าๆตั้งอยู่หน้าร้าน
นั่นแหละครับ
ปักหมุดมวงศ์ชวลิตตรงข้ามกัน
ครับ
เป๊ะ
พอแล้วเดี๋ยว
ก่อนถึงเซ็นทรัล สามร้อยเมตรเซ็นทรัลที่สร้างที่โคราช
ครับเซ็นทรัลโคราชนะครับ
เบอร์โทรศัพท์ ศูนย์ แปด หนึ่ง แปด เจ็ด เจ็ด สอง แปด สี่ เจ็ด
ครับสวัสดีครับ